ปีห้าสิบท่วมนี้ท่วมหมดเลย ตู้สี่ใบพังหมด โต๊ะเตียงเสื้อผ้า หนังสืออะไรพวกนี้พังหมด
ถ้ามีศูนย์อพยพมันก็มีคนไปอยู่แล้ว เพราะทุกวันนี้มันนอนกันไม่ได้แล้ว มันมีการเสียหายเกิดขึ้น แต่เสียหายของเราอ่ะก็ไม่มีรัฐบาล มาเยียวยา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนวัดตลาดใต้นะครับ ตลาดเหนือผิดจุดเลยนะอยู่นี้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนวัดตลาดเหนือนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ เรามาดูชีวิตคนนอกคันกั้นน้ำนะครับ ที่ต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วม ซึ่งก็เป็นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ แต่ในท่ามกลางสภาพชีวิตที่ต้องยอมรับแบบนี้ มันควรจะมีการช่วยเหลืออะไรให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้นได้บ้างนะครับ และการใช้ชีวิตของพวกเขาต้องการการช่วยเหลืออะไรบ้าง เดี๋ยวลงไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่กันครับ แล้วจะตั้งรับได้ยังไงเนี่ยแต่ละวันว่ามันจะขึ้นมากขึ้นน้อยตั้งรับยังไงอ่ะ
บ้าเหรอ ก็อยู่ไปอย่างนี้แหละลูก เพราะว่าเราเคยอยู่มันอย่างนี้ มันเป็นคือไงเมื่อปีห้าสิบท่วมนี้ ท่วมหมดเลย ตู้สี่ใบพังหมด โต๊ะเตียงเสื้อผ้า หนังสืออะไรพวกนี้พังหมดก็คือหอบลูกอ่ะ
อืม
ไปสิบสิบกว่าชีวิตน่ะ จริงๆอ่ะ ป้าเห็นว่ามาช่วยเยอะ แต่ไม่เห็นได้ ก็ไม่มีหน่วยงานอะไรมาช่วยได้อ่า
ถ้าเขาไม่ประกาศเลยเราก็แย่เหมือนกัน เพราะน้ำมันมาเราไม่รู้ตัวเหมือนกันนะบางทีมันมาวันนี้มาเยอะ ตั้งแต่เช้าแล้ว
วันนี้เยอะกว่าจะเมื่อวาน
อืม
ขึ้นเยอะ
ก็ทำตัวไม่ถูก
ทำตัวไม่ถูก <laughs> เอา
เดี๋ยวจะชวนผู้ชมนะครับเข้าไปดูความเป็นอยู่ ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับพอเวลาการเดินทางมันลำบากแบบนี้ต้องใช้โฟมใช้เรือเนี่ยการจะออกไปรักษาหรือว่าเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นมามันก็ลำบากไปด้วยวันนี้มีบ้านหนึ่งนะฮะที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้านในด้วย สภาพบ้านเรือนตอนนี้พื้นที่บ้านก็คือน้ำท่วมไปแล้ว แล้วก็ต้องใช้โฟมลักษณะเนี้ยเทินขึ้นมา บางคนก็ใช้เป็นที่นอน บางคนก็ใช้เป็นที่เก็บของ
ลำบากค่ะ เพราะลุยน้ำตลอดค่ะ แช่น้ำตลอด คนป่วยเขาอยู่บนเตียง ถ้าน้ำไม่ถึงไม่เป็นไร
อืมแล้วทุกวันนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็ ก็หนูทำงานเลิกกลับมาก็หาข้าวหาปลาเช็ดตรงเช็ดตัวทุกอย่าง
อืมอืม
แล้วก็เดี๋ยวเย็นแฟนลูกชายเขากลับมาก็ดูแลต่อ ก็ดูน้ำอยู่ว่า ถ้ามันไม่เยอะไปกว่านี้ก็น่าจะอยู่ได้เนาะพ่อ อยู่มี
ใครมาดูแลบ้างลุง
อบต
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 ผู้ใหญ่บ้าน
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 เอาของมาแจก
หมออนามัยก็แวะมาดูอยู่
เขาเอาของมาแจก
งานตลาดก็มาแจกทีนึง
อ๋อ
ลำบากเหลือเกินน้ำท่วม
อยากให้น้ำลดไวๆไหม
อยากครับ
ตรงนี้มีสักกี่ครัวเรือนครับ
ประมาณแปดสิบกว่าหลังคาเรือนครับ
แปดสี่แปดสิบกว่าหลังคาเรือนสักกี่คนได้ครับตรงนี้ที่อยู่
ร้อยยี่สิบกว่าครับ
ซึ่งก็ไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วก็เป็นอย่างนี้มาทุกปีเป็นทุกปีไม่เท่าไหร่เป็นนานด้วยนะครับ
ครับ
ปีนี้ก็โดนไปสามเดือนแล้วคิดคาดว่าจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ฮะ
ก็น่าจะอีกสักสองเดือนนะกว่าจะลง
อีกสองเดือน
ครับ
อืม ช่วงสักลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับหลังลอยกระทงมันน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ
อืม อืม
เดี๋ยวไปวัดทงกันเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังพี่
ที่นี่ไม่มีศูนย์อพยพยังไม่รู้ทางหน่วยงานของเทศบาลเขาก็ยังไม่มาเหมือนก็ยังไม่มาเดินดูแลตามบ้านแหละมีแต่ผู้ใหญ่ คอยดูว่าอยู่กันได้ไหมถ้าอยู่ไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาโฟมไปนอนหนุนนอนกันก่อนอะไรเงี้ย ถ้ามีศูนย์อพยพมันก็มีคนไปอยู่แล้วเพราะทุกวันนี้มันนอนกันไม่ได้แล้ว มันไม่ชินนะ มันมีการเสียหายเกิดขึ้น แต่เสียหายของเราอ่ะก็ไม่มีรัฐบาล มาเยียวยา
เสียหายยังไงบ้าง อะไรเสียหายบ้าง
บ้านพัง
อืม บ้านพังซ่อมเองหมดเลย
ซ่อมเอง
แต่ละครั้งเสียเยอะ
ก็เสียเยอะ มันเสียมันจมทุกปีอ่ะ แต่แบบ มันไม่มีเยียวยา